หนังที่ทำรายได้สูงสุดในรอบ 30 ปีที่ผ่านมา หลายคนอาจสงสัยว่าหนังที่ดีหรือหนังที่มีคุณภาพมันคืออะไร วัดจากตรงไหน หนังบางเรื่องนักวิจารณ์ให้คะแนนแย่สุดๆ แต่ทำเงินได้สูงสุดไปเลย แต่หนังบางเรื่องนักวิจารณ์ให้คะแนนสูงมาก แต่กลับทำเงินได้น้อยนิด แล้วอะไรล่ะ ที่เป็นตัววัดในการตัดสินหนังว่าดีหรือไม่ดี แต่มีสิ่งหนึ่งที่สามารถวัดได้คือ รายได้ของหนังที่สร้างมาให้ทุกคนได้ชมกัน เรามาดูหนังที่ทำรายได้สูงสุดทั่วโลกตั้งแต่ต้นศตวรรษที่ 1990 กัน โดยเอาข้อมูลจาก Box Office ตัวเลขรายได้ที่ได้มาแสดงนี้ไม่รวมรายได้อื่นๆ เช่น รายได้จากการขายสินค้า รายได้จากการขายโฮมวิดีโอ และจากการฉายบนโทรทัศน์ คลิปนี้จะแสดงตัวเลขรายได้จากการฉายหนังของ Box Office อย่างเดียวตั้งแต่ปี 1990 ถึงเดือนพฤษภาคมปี 2021 อันดับที่ 50 Despicable Me 2 หรือชื่อภาษาไทยคือ มิสเตอร์แสบร้ายเกินพิกัด 2 หนังเข้าฉายเมื่อปี 2013 ทำรายได้ทั้งหมดไป 970 ล้านเหรียญ หรือประมาณ 32,000 ล้านบาท อันดับที่ 49 Harry Potter กับเครื่องรางยมทูตภาค 1 หนังเข้าฉายปี 2010 ทำรายได้ไปทั้งหมด 977 ล้านเหรียญ หรือประมาณ 32,300 ล้านบาท อันดับที่ 48 แบทแมน อัศวินรัตติกาล หนังเข้าฉายเมื่อปี 2008 ทำรายได้ไปทั้งหมด 1,000 ล้านเหรียญ หรือประมาณ 33,317 ล้านบาทไทย อันดับที่ 47 แฮร์รี่ พอตเตอร์ กับศิลาอาถรรพ์ หนังเข้าฉายเมื่อปี 2001 ทำรายได้ไปทั้งหมด 1,006 ล้านเหรียญ หรือประมาณ 33,340 ล้านบาทไทย อันดับที่ 46 The Hobbit การผจญภัยสุดคาดคิด หนังเข้าฉายเมื่อปี 2012 ทำรายได้ไปทั้งหมด 1,017 ล้านเหรียญ หรือประมาณ 33,683 ล้านบาทไทย อันดับที่ 45 ซูโทเปีย นครสัตว์มหาสนุก หนังเข้าฉายเมื่อปี 2016 ทำรายได้ไปทั้งหมด 1,023 ล้านเหรียญ หรือประมาณ 33,908 ล้านบาท อันดับที่ 44 อลิซในดินแดนมหัศจรรย์ หรือ Alice in Wonderland หนังเข้าฉายเมื่อปี 2010 ทำรายได้ไปทั้งหมด 1,025 ล้านเหรียญ หรือประมาณ 33,963 ล้านบาทไทย อันดับที่ 43 Star Wars Episode 1 ภัยซ่อนเร้น หนังเข้าฉายเมื่อปี 1999 ทำรายได้ไปทั้งหมด 1,027 ล้านเหรียญ หรือประมาณ 34,027 ล้านบาทไทย อันดับที่ 42 Finding Dory หรือชื่อไทยคือผจญภัยดอรี่ขี้ลืม หนังเข้าฉายเมื่อปี 2016 ทำรายได้ไปทั้งหมด 1,028 ล้านเหรียญ หรือประมาณ 34,076 ล้านบาท อันดับที่ 41 Jurassic Park ชื่อไทยคือกำเนิดใหม่ไดโนเสาร์ หนังเข้าฉายเมื่อปี 1993 ทำรายได้ไปทั้งหมด 1,033 ล้านเหรียญ หรือประมาณ 34,243 ล้านบาท อันดับที่ 40 มิสเตอร์แสบร้ายเกินพิกัด 3 หนังเข้าฉายเมื่อปี 2017 ทำรายได้ไปทั้งหมด 1,034 ล้านเหรียญ หรือประมาณ 34,282 ล้านบาท อันดับที่ 39 Pirates of the Caribbean On Stranger Tides ชื่อไทยคือผจญภัยล่าสายน้ำอมฤตสุดขอบโลก หนังเข้าฉายเมื่อปี 2011 ทำรายได้ไปทั้งหมด 1,045 ล้านเหรียญ หรือประมาณ 34,640 ล้านบาท อันดับที่ 38 อลาดิน หนังเข้าฉายเมื่อปี 2019 ทำรายได้ไปทั้งหมด 1,050 ล้านเหรียญ หรือประมาณ 34,819 ล้านบาท อันดับที่ 37 Rogue One: A Star Wars Story หรือชื่อไทยคือ Rogue One ตำนานของ Star Wars หนังเข้าฉายเมื่อปี 2016 ทำรายได้ไปทั้งหมด 1,056 ล้านเหรียญ หรือประมาณ 34,987 ล้านบาท อันดับที่ 36 Pirates of the Caribbean: Dead Man's Chest หรือชื่อไทยคือ สงครามปีศาจโจรสลัดสยองโลก หนังเข้าฉายเมื่อปี 2006 ทำรายได้ไปทั้งหมด 1,066 ล้านเหรียญ หรือประมาณ 35,322 ล้านบาท อันดับที่ 35 Toy Story 3 หนังเข้าฉายเมื่อปี 2010 ทำรายได้ไปทั้งหมด 1,066 ล้านเหรียญ หรือประมาณ 35,371 ล้านบาท อันดับที่ 34 Toy Story 4 หนังเข้าฉายเมื่อปี 2019 ทำรายได้ไปทั้งหมด 1,073 ล้านเหรียญ หรือประมาณ 35,572 ล้านบาท อันดับที่ 33 Star Wars Episode 9 หรือชื่อไทยคือ กำเนิดใหม่ Skywalker หนังเข้าฉายเมื่อปี 2019 ทำรายได้ไปทั้งหมด 1,074 ล้านเหรียญ หรือประมาณ 35,597 ล้านบาท อันดับที่ 32 โจ๊กเกอร์ หนังเข้าฉายเมื่อปี 2019 ทำรายได้ไปทั้งหมด 1,074 ล้านเหรียญ หรือประมาณ 35,869 ล้านบาท อันดับที่ 31 แบทแมนอัศวินรัตติกาลผงาด หนังเข้าฉายเมื่อปี 2012 ทำรายได้ไปทั้งหมด 1,081 ล้านเหรียญ หรือ 36,099 ล้านบาท อันดับที่ 30 The Lion King หนังเข้าฉายเมื่อปี 1994 ทำรายได้ไปทั้งหมด 1,083 ล้านเหรียญ หรือประมาณ 36,185 ล้านบาท อันดับที่ 29 Transformers 4 มหาวิบัติยุคสูญพันธุ์ หนังเข้าฉายเมื่อปี 2014 ทำรายได้ไปทั้งหมด 1,104 ล้านเหรียญ หรือประมาณ 36,875 ล้านบาท อันดับที่ 28 Skyfall ชื่อไทยคือพลิกรหัสพิฆาตพยัคฆ์ร้าย 007 หนังเข้าฉายเมื่อปี 2012 ทำรายได้ไปทั้งหมด 1,108 ล้านเหรียญ หรือประมาณ 37,015 ล้านบาท อันดับที่ 27 Transformers Dark of the Moon หรือชื่อไทยคือ Transformers 3 หนังเข้าฉายเมื่อปี 2011 ทำรายได้ไปทั้งหมด 1,123 ล้านเหรียญ หรือประมาณ 37,523 ล้านบาท อันดับที่ 26 กัปตันมาเวล หนังเข้าฉายเมื่อปี 2019 ทำรายได้ไปทั้งหมด 1,128 ล้านเหรียญ หรือประมาณ 37,679 ล้านบาท อันดับที่ 25 Spider-Man Far From Home หนังเข้าฉายเมื่อปี 2019 ทำรายได้ไปทั้งหมด 1,131 ล้านเหรียญ หรือประมาณ 37,806 ล้านบาท อันดับที่ 24 The Lord of the Rings The Return of the King มหาสงครามชิงพิภพ หนังเข้าฉายเมื่อปี 2003 ทำรายได้ไปทั้งหมด 1,142 ล้านเหรียญ หรือประมาณ 38,163 ล้านบาท อันดับที่ 23 Aquaman หรือ Aquaman เจ้าสมุทร หนังเข้าฉายเมื่อปี 2018 ทำรายได้ไปทั้งหมด 1,148 ล้านเหรียญ หรือประมาณ 38,347 ล้านบาท อันดับที่ 22 กัปตันอเมริกา Civil War ชื่อไทยคือกัปตันอเมริกา 3 ศึกฮีโร่ระห่ำโลก หนังเข้าฉายเมื่อปี 2016 ทำรายได้ไปทั้งหมด 1,153 ล้านเหรียญ หรือ 38,509 ล้านบาท อันดับที่ 21 มินเนี่ยน หนังเข้าฉายเมื่อปี 2015 ทำรายได้ไปทั้งหมด 1,159 ล้านเหรียญ หรือประมาณ 38,723 ล้านบาท อันดับที่ 20 Iron Man 3 หรือมหาประลัยคนเกาะเหล็กภาค 3 หนังเข้าฉายเมื่อปี 2013 ทำรายได้ไปทั้งหมด 1,214 ล้านเหรียญ หรือประมาณ 40,562 ล้านบาท อันดับที่ 19 เร็วแรงทะลุนรก 8 หนังเข้าฉายเมื่อปี 2017 ทำรายได้ไปทั้งหมด 1,236 ล้านเหรียญ หรือประมาณ 41,245 ล้านบาท อันดับที่ 18 Incredibles 2 หรือชื่อไทยคือรวมเหล่ายอดคนพิทักษ์โลก 2 หนังเข้าฉายเมื่อปี 2018 ทำรายได้ไปทั้งหมด 1,243 ล้านเหรียญ หรือประมาณ 41,501 ล้านบาท อันดับที่ 17 Beauty and the Beast ชื่อไทยคือโฉมงามกับเจ้าชายอสูร หนังเข้าฉายเมื่อปี 2017 ทำรายได้ไปทั้งหมด 1,264 ล้านเหรียญ หรือประมาณ 42,211 ล้านบาท อันดับที่ 16 Frozen ชื่อไทยคือ ผจญภัยแดนคำสาปราชินีหิมะ หนังเข้าฉายเมื่อปี 2013 ทำรายได้ไปทั้งหมด 1,281 ล้านเหรียญ หรือประมาณ 42,800 ล้านบาท อันดับที่ 15 Jurassic World Fallen Kingdom หรือ Jurassic World 2 อาณาจักรล่มสลาย หนังเข้าฉายเมื่อปี 2018 ทำรายได้ไปทั้งหมด 1,310 ล้านเหรียญ หรือประมาณ 43,747 ล้านบาท อันดับที่ 14 Star Wars ปัจฉิมบทแห่งเจได หนังเข้าฉายเมื่อปี 2017 ทำรายได้ไปทั้งหมด 1,332 ล้านเหรียญ หรือประมาณ 44,490 ล้านบาท อันดับที่ 13 แฮร์รี่ พอตเตอร์กับเครื่องรางยมทูตภาค 2 หนังเข้าฉายเมื่อปี 2011 ทำรายได้ไปทั้งหมด 1,342 ล้านเหรียญ หรือประมาณ 44,793 ล้านบาท อันดับที่ 12 Black Panther หนังเข้าฉายเมื่อปี 2018 ทำรายได้ไปทั้งหมด 1,347 ล้านเหรียญ หรือประมาณ 44,969 ล้านบาท อันดับที่ 11 Avengers Age of Ultron หรือชื่อไทยคือ Avengers มหาศึกอัลตรอนถล่มโลก หนังเข้าฉายเมื่อปี 2015 ทำรายได้ไปทั้งหมด 1,402 ล้านเหรียญ หรือประมาณ 46,881 ล้านบาท อันดับที่ 10 Frozen 2 ผจญภัยปริศนาราชินีหิมะ หนังเข้าฉายเมื่อปี 2019 ทำรายได้ไปทั้งหมด 1,450 ล้านเหรียญ หรือประมาณ 48,459 ล้านบาท อันดับที่ 9 Furious 7 หรือแรงทะลุนรก 7 หนังเข้าฉายเมื่อปี 2015 ทำรายได้ไปทั้งหมด 1,515 ล้านเหรียญ หรือประมาณ 50,654 ล้านบาท อันดับที่ 8 The Avengers หนังเข้าฉายเมื่อปี 2012 ทำรายได้ไปทั้งหมด 1,518 ล้านเหรียญ หรือประมาณ 50,758 ล้านบาท อันดับที่ 7 The Lion King หนังเข้าฉายเมื่อปี 2019 ทำรายได้ไปทั้งหมด 1,657 ล้านเหรียญ หรือประมาณ 55,406 ล้านบาท อันดับที่ 6 Jurassic World หนังเข้าฉายเมื่อปี 2015 ทำรายได้ไปทั้งหมด 1,670 ล้านเหรียญ หรือประมาณ 55,828 ล้านบาท อันดับที่ 5 Avengers Infinity War หรือ Avengers 3 มหาสงครามล้างจักรวาล หนังเข้าฉายเมื่อปี 2018 ทำรายได้ไปทั้งหมด 2,048 ล้านเหรียญ หรือประมาณ 68,476 ล้านบาท อันดับที่ 4 Star Wars Episode 7 อุบัติการณ์แห่งพลัง หนังเข้าฉายเมื่อปี 2015 ทำรายได้ไปทั้งหมด 2,068 ล้านเหรียญ หรือประมาณ 69,127 ล้านบาท อันดับที่ 3 ได้แก่ ไททานิก หนังเข้าฉายเมื่อปี 1997 ทำรายได้ไปทั้งหมด 2,201 ล้านเหรียญ หรือประมาณ 73,579 ล้านบาท อันดับที่ 2 ได้แก่ Avengers Endgame Avengers เผด็จศึก หนังเข้าฉายเมื่อปี 2019 ทำรายได้ไปทั้งหมด 2,797 ล้านเหรียญ หรือประมาณ 93,492 ล้านบาท อันดับที่ 1 ได้แก่ อวตาร หนังเข้าฉายเมื่อปี 2009 ทำรายได้ไปทั้งหมด 2,847 ล้านเหรียญ หรือประมาณ 95,000 ล้านบาท เป็นหนังที่ภาพกราฟิกสวยมาก แนวแฟนตาซีผจญภัย ได้รับการยกย่องจากสื่อต่างๆมากมาย ผลงานของผู้กำกับเจมส์ คาเมรอน หนังเรื่องอวตารมีค่าใช้จ่ายในการผลิต 237 ล้านเหรียญ หรือประมาณ 7,910 ล้านบาท ซึ่งหมายความว่าได้กำไรมหาศาล แต่ความสำเร็จของอวตารนั้นไม่น่าแปลกใจเมื่อเทียบกับผลงานที่ผ่านๆมาของเจมส์ คาเมรอน ผู้กำกับผู้เขียนบทชื่อดัง เจมส์ คาเมรอนยังได้กำกับหนังเรื่องไททานิก ซึ่งเป็นหนังเรื่องแรกที่ทำลายสถิติรายได้ box office ทั่วโลกถึง 1,000 ล้านดอลลาร์ อันที่จริงแล้วไททานิกเป็นหนังที่ทำรายได้สูงสุดเป็นเวลาหลายปี จนกระทั่งหนังอวตารออกฉายทำลายสถิติของไททานิกไปเมื่อปี 2009 ในปี 2019 หนังอวตารถูกทำลายสถิติรายได้สูงสุดชั่วคราว โดยหนัง Avengers Endgame ซึ่งครองตำแหน่งอันดับหนึ่งมา 2-3 ปี แต่หนังอวตารก็มาทวงบัลลังก์จากการฉายซ้ำในโรงหนังของประเทศจีน ซึ่งทำรายได้ไปมากถึง 21 ล้านเหรียญสหรัฐ หรือประมาณ 711 ล้านบาท Avengers Endgame ตามมาเป็นอันดับ 2 ด้วยรายได้รวมอยู่ที่ 2,800 ล้านเหรียญ เป็นหนึ่งในหนัง 23 เรื่องจาก Marvel Cinematic Universe หรือ MCU และนอกจาก Endgame แล้ว ภาพยนตร์อีก 8 เรื่องจาก MCU ยังปรากฏอยู่ในรายชื่อหนังที่ทำรายได้สูงสุดอีกด้วย นั่นก็คือ Avengers Infinity War The Avengers Avengers Age of Ultron Black Panther Iron Man 3 กัปตันอเมริกา Civil War Spider-Man Far From Home และกัปตันมาร์เวล